สวัสดีค่ะ Hello everybody สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ มาตำส้มตำกุ้งสดค่ะ มีกุ้งสดแล้วก็มีมะเขือเทศพริกแห้งกับพริกสดนะคะ กระเทียมมะนาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ มีน้ำปลาร้าแล้วก็มีน้ำปลา ผงชูรสพี่น้องแป้งนัว ผงนัวใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายนี่น้ำมะขามค่ะ น้ำมะขาม โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มตำกันเลยดีกว่าค่ะ อยากกินแซ่บๆเผ็ดๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ก่อนออกกำลังกายนะคะ หิวข้าวค่ะตอนนี้ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ขอบคุณทั้งใหม่และเก่าขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตามเด้อค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะพริกสดพริกแห้ง3 เม็ด ก็กระเทียม ตามเลยค่ะทีนี้ ถ้าอยากกินเผ็ดก็ตำแหลกๆถ้าบ่อยากเผ็ดก็บ่ต้องตำแหลก ถ้าใครชอบเผ็ดก็ตำให้ละเอียดนะคะพริก แต่ถ้าชอบไม่เผ็ดก็ตำแค่พอบุบๆพอ มันจะไม่เผ็ดนะจ๊ะตำนี่น้องใหม่ตำเอาแค่นี้พอนะคะ จะไม่ละเอียดมาก เห็นไหมคะ โอเคค่ะพี่น้องบัดนี้ก็มาใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศใส่เยอะๆอร่อยนะคะ น้องใหม่ชอบกินมะเขือเทศราชินี ที่เหลือก็ใส่มันโหลดพี่น้อง ถ้าเสียงรถมันดังเข้ามาต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มะนาวค่ะ ใส่มะนาวลงไป อันนี้ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บไม่ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวอ้วน ลดหุ่นอยู่นะคะตอนนี้ไม่ไหวน้ำหนัก60นะคะ ถ้าเสียงรถข้างนอกมันดังเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้เป็น หัวหอมนะคะหัวหอม ต้นหอมมาแหละ ปลาร้าเป็นปลาร้าตอนนะคะ ใส่มันโหลดพี่น้อง น้ำมะขามค่ะ ใส่มันอีกน้ำมะขาม ชอบเปรี้ยวๆ ผงชูรสจ้ะ ใส่น้อยกระแสบหน่อย ใส่หลายกระแสบหลายเด้อพี่น้อง น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะปลาร้ามันออกเค็ม ทีเนี้ยก็ซวกซวกเลยค่ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ฟังเสียงโคกเอาเด้อค่ะ น้องใหม่ตำจะไม่ใส่อะไรมากมายนะคะ บางคนอาจจะชอบถั่วก็ใส่ถั่วแต่น้องใหม่เคี้ยวถั่วไม่ได้จัดฟันอยู่เดี๋ยวเหล็กหลุดนะคะ นี่ก็หลุดไป3ซี่แล้วเดี๋ยวโดนหมอด่าแน่ๆเลย ส่วนปูน้องใหม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ส้มตำใส่ปู ขนาดไปสั่งที่ร้านน้องใหม่ยังไม่ใส่เลยนะคะ เบิ่งพี่น้อง เจ้าเบิ่งแม่ มีตอนปลาแดกน้ำ ตอนหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้ใส่ตอนหน่อย ชิมก่อน ปัด พอดีเลยไหม เอ้ย สำหรับคนกินกลางๆก็พอดีเลย แต่สำหรับคนกินเปรี้ยว คือน้องใหม่ก็ต้องเพิ่มความเปรี้ยวอีกนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ รถวิ่งมาฟิวเลย เสียงรถดังเข้ามาต้องขออภัยนะคะ ชวบมันเข้าไป ใส่มะขามอีก เอ้ย ใส่มะนาวอีกค่ะพี่น้อง หมักส้มค่ะ มาลงโคงเชง มาลงโคงเคง ฟังเสียงโคกเอาก็แซ่บแล้วพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ ปาด แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องค่ะ ตำกุ้งสดกินกับต้นทานตะวันนะคะ พอดีแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว โอเค พอ พอ พอค่ะ นี่จัดจานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ นี่ดูค่ะพี่น้อง ต้นทานตะวันอ่อนนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆ เป็นจังใดคะพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ ป๊าดสีสันแซ่บเวอร์จ้า ไปเลยค่ะพี่น้องมากินกันเลยค่ะ หิวข้าวแฮง หิวข้าวมากๆเลยนะคะ ไปเลย ไปกินกันค่ะ ไปทุกคนค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ หิวข้าวแฮง ผักกะบ่มีหยังหลาย มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีอันต้นทานตะวันอ่อนนะคะ นี่เลยทีเด็ดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้น้องใหม่กินข้าวเหนียวนะคะ นี่ ข้าวเหนียว มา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 ค่ะ พี่น้องมากินนำกันค่ะ แซ่บๆ เสียงรถแล่นผ่านปิ้วเลยว่าสันฮ้อน มามามาค่ะพี่น้อง โอ้ย จิ้มน้ำมัน น้ำตำกุ้งสดไม่ใช่น้ำมัน <laughs> นี่ สดมาก กรอบหวาน กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ สด เนื้อแน่น กรอบเด้ง เสียงพัดลมดังบ่พี่น้อง แซ่บ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ อร่อยมาก น้องใหม่ว่าจะตำไทยแต่เครื่องมีไม่ครบ เสียงรถดังเข้ามาต้องขออภัยนะคะ ต้นทานตะวันอ่อน กรอบสด ใส่มะเขือเทศเยอะๆตำกุ้งสดอร่อย ข้าวไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวอ้วน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงเลยเด้อพี่น้อง กินข้าววันละครั้ง ลดความอ้วนอยู่นะคะ กินข้าวมื้อละเทื่อบ่ต้องกินหลายพี่น้อง งานบ่ได้เฮ็ด แล้วเขาจะขายของ ข้าวเหนียวพอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว กินเยอะเดี๋ยวอ้วน กินผักให้หมด กินผักเยอะๆ เพื่อสุขภาพ ผักกรอบ สดมากค่ะ อร่อย เสียงรถ แซ่บ กินผักเข้าไปครับพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง น้องใหม่อิ่มแล้วอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้กินเล่น อีกอย่างเดี๋ยวกลัวคลิปมันยาวด้วย เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่และเก่า ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องใหม่ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ